อันนี้เรากดถ่ายรูปเขาไว้ได้ด้วยนะคะ
แชร์ส่งไลน์ส่ง message หรือว่าอะไรเงี้ยได้หมดเลย ก็ได้มาทดสอบแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาเจอกับ gadget smart home กันหน่อยดีกว่านะครับผม นั่นก็คือ
Xiaomi Smart Doorbell 3 นะคะ
เรามาถึงรุ่นที่ 3 กันเรียบร้อย
ใช
ซึ่งรุ่นแรกกับรุ่น
่
2 เป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ใช้
ไม่เคยใช้เหมือนกัน <laughs> โอเค
<laughs>
เอาเป็นว่ามาเจอกับรุ่น 3 กันเลยดีกว่านะครับผมรุ่นนี้นอกจากจะคมชัดเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยวิวหรือว่า angle ที่ได้ก็ยังกว้างกว่าเดิมด้วยนะครับผม
เขามีเปรียบเทียบเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างพัฒนาตรงไหนไปบ้างนะคะ เพราะว่าเสี่ยวหมี่เนี่ยเขาพยายามที่จะพัฒนาสิ่งดีๆให้กับทุกคนอยู่เรื่อยๆนะคะ
ใช่ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าอ้าวยัง
ยัง
พูดเหมือนจบคลิปเลย
งงเลยเนี่ยไม่นัดก่อนอะ
โอเค อ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าไฮไลท์ข้างกล่องเนี่ยมีอะไรกันมาบ้าง
จะมี motion detection นะคะ แล้วเขานะคะก็เพิ่มความคมชัดของภาพ
ใช่ก็คมชัดกว่า 1080p อีก
แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตเตอรี่ถึง 5,200 มิลลิแอมประมาณ 5 เดือน ชาร์จแบตแค่ปีละ 3 ครั้ง
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฮไลท์ข้างกล่องเนาะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวกริ่ง doorbell แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะแยกกันมานะ จะเป็นที่ติดกับประตู Type C สายชาร์จ เข็มจิ้มซิม แล้วก็ตัวกริ่งนั่นเอง แล้วก็มีพุกกับสกรูถ้าเกิดว่าใครจะไม่ได้ใช้กาว 3M นะ นี่แล้วก็จะเป็นรูปร่างพระเอกของเรานั่นเองนะครับ เป็นไง สวยหรูกันเลยทีเดียว
ฮัลโหล
ตัวนี้ไม่ใช่
อ้าว
เดี๋ยวขอเอาไปติดก่อนก็อาจจะคุยได้อยู่นะ ก็ตามที่ไฮไลท์ข้างกล่องเลยนะครับผมตัวกล้องแล้วก็จะมี motion detect ได้แล้วก็ตัวกริ่งนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นเสียงเขานั่นเอง อาจจะได้ยินเบาใช่ไหมเอ้ยคนในบ้านจะได้ยินได้ไง
อืม
เขาจะมีตัวกริ่งสำหรับในบ้านเรียบร้อยใช่แล้วก็ตัวที่ติดตั้งเนี่ยเขาจะแยกกันออกมาแบบนี้นะ คือติดตั้งง่ายมากเลยดูด้านหลังก็ได้ อันนี้แค่เป็นกาว 3M นะลอกออกมาแล้วก็ติดที่ประตู หรือใครจะใช้พุกกับสกรูที่เขาแถมมาให้ก็ได้ ก็ยิงไป 4 ตัว แล้วก็ด้านหลังตัวกริ่งเนี่ยจะมีตัว QR code สแกนกับตัวแอป Mi Home เพื่อทำการติดตั้งนะ หลังจากแปะไปแล้วใช่ไหมเราก็ชึบแปะไปด้านหลังแล้วก็ดันขึ้นง่ายๆแบบนี้เลย โอเค นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้ง ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะมาถอดออกเลยไม่ได้นะผมจะต้องใช้เข็มจิ้มซิมอยู่ ก็คือจะต้องจิ้มด้านบนเนี่ยมันถึงจะถอดหรือว่าเอาออกจากตัวเมาส์ได้
ปกติเวลาเราติดกริ่งเนี่ยเราจะมีหลายวัตถุประสงค์ใช่ปะ
ครับผม
ก็คือเวลามีคนมาจะได้กดจะได้นู่นนี่นั่นบางทีเราก็กลัวแบบขโมยขึ้นบ้านอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็เอามาติดไว้
นี่มาทางภาษาอังกฤษโอ้ยดังมาเลย นี่เป็นไง
นี่ไง
เดี๋ยวต้องไปรับรู้ก่อน แชปนี่ไง เราทำการ remove นะ มันก็แจ้งเตือนมาเลย
ใช่
the bell is removed เรียบร้อย
เนี่ยข้างห้องวิ่งเลยนึกว่าไฟไหม้
<laughs> จริง เหตุการณ์จริงเลยคือเราเนี่ยเอาตัวเข็มจิ้มซิมออกจากตัวนี้เพื่อทำการจะไปติดตั้งให้เพื่อนๆดู
<laughs>
แล้วมันก็แจ้งเตือนมาเลย the doorbell is removed นะครับผม อันนี้ยังดังแค่นี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเสียบตัวนี้ไปด้วย โอ้โห ยิ่งดังหนักไปอีก
ใช่อันนี้ก็คือเราป้องกันได้ถ้าเกิดมีใครมาพยายามถอดมันออกนะคะเพื่อจะมาทำอะไรบ้านเรา
แหม ใช่ใช่
อันนี้เขาก็จะแจ้งมาที่ notification ในมือถือเรา เราก็จะเห็นว่ามีใครพยายามทำอะไรอยู่ แล้วตัวกล้องเขาเนี่ย พอมันมี smart sensor ใช่ไหม
ครับผม
เขาก็บอกว่ามันจะอัดวิดีโอให้อัตโนมัติเลย
ถูกต้องเพราะว่าใช่
แล้วก็ฟรี cloud storage
ตรงนี้คือข้อดีของเสี่ยวมี่เลยนะไอที่พวกกล้องต่างๆเนี่ยนอกจากจะตัว doorbell แล้วเนี่ยเราชอบมากเลยนะ คือตัว Cloud Storage ปกติเราต้องซื้อ แต่กล้องเสี่ยวมี่นะทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นละ 500 บาทจนถึง 5,000 บาทเนี่ยมี Cloud Storage ฟรีดีมากๆเลย
ใช่
ถึงแม้ว่าคนเนี่ยจะเอากล้องไปเลย ถอดสายอะไรไปหมดเลยเนี่ยก็ยังสามารถไปดูได้นะครับผมในแอป Mi Home แต่ตรงนี้จะเป็นแค่ตัวที่เขา detect motion ให้ประมาณไม่ถึง 1 นาทีอ่ะ
อืม
0ถึง 15 วิหรือ 30 วินี่แหละ แต่ก็สามารถดูได้เลยนะครับผมก็เป็นช่วงๆไปนะ detect motion ได้ทีนึงก็จับทีนึงจับทีนึง การติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อกับมือถือกันหน่อยดีกว่า ตรงนี้ก็ใช้ผ่านแอป Mi Home นะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อมาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราขอ delete อุปกรณ์ไปก่อน delete device จะได้ช่วยให้เพื่อนเห็นนะว่ามันเนี่ยเชื่อมต่อง่ายมากๆ แล้วกดด้านขวาบนนะครับผมบวกแล้วก็สแกนนี่ขอตัวกิ่งหน่อยนะครับ แล้วก็สแกนตัว QR code ด้านหลังไปได้เลย เรียบร้อย Reset device ก็กด reset 3 วินาทีนะครับผมตรงปุ่มที่เขาโชว์มาเลย นี่
Successfully. 重置成功。
ตาปี๊บมาแล้วกด next ได้เลย กด join แค่นี้เองนะครับผมทำการเชื่อมต่อกับตัว doorbell เวอร์ชัน3 แล้วอ่ะรับรู้แล้วก็นี่ไง โอ้โห ไม่ถึง 1 นาทีเลย เชื่อมต่อง่ายมากๆ account binding successfully
Successfully. 账号绑定成功。
เสร็จเรียบร้อยก็ living room ไปเลย
ง่ายมาก
เร็วไหม
เร็วมาก
เออ แล้วกด next เนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว ตรงนี้ก็มาสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับผมตอนแรกเนี่ยเขาก็จะบอกมาก่อนนะว่าเราควรจะติดตั้งแบบไหนนี่สอนมาเป็นวิดีโอเลย ถ้าเกิดว่าใครใช้ภาษาไทยเนี่ยมันจะบอกมาเป็นภาษาไทยนะให้เนี่ยตัวเนี้ย 1.4 ถึง 1.6 เมตร ก็ระดับความสูงของคนทั่วไปเฉลี่ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นระยะของเขานะ แล้วก่อนจะติดตั้งเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครเอาไปหน้าประตูแล้วมันสัญญาณไม่ค่อยดีให้ใช้ตัว Wi-Fi extension นะครับผมก็ตามคลิปนี้เลย สามารถใช้ได้ แล้วก่อนติดตั้งเนี่ยให้ทำความสะอาดก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยตัวกาวมันจะไปติดกับฝุ่นแทนที่จะไปติดกับประตู
Okay.
โอเคเช็ดฝุ่นออกเสร็จแล้วก็ลอกกาว 3M ติดไปที่ประตูได้ง่ายๆแบบนี้เลย หรือจะยิงพุกกับสกรูก็ได้ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปติดบ้านนี้แต่มันยังไม่เสร็จ อ่ะก็เดี๋ยวติดตั้งให้ดูแล้วก็ใช้ไปพลางๆก่อนแล้วกัน นี่แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ use now ได้เลย นี่ดู อันนี้เป็น footage ที่เขาจับมาให้เรานะ นี่มี someone at the door แล้วก็มี remove ด้วยที่เราทำการแกะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม footage มาเยอะจัดๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็อยู่ด้านบนนะ ตอนนี้อยู่ที่ 75%นั่นเอง ถ้าเกิดว่าอยากจะดู real time footage อ่ะถือให้หน่อย แล้วกดเข้าไปเลย นี่ก็จะมาเรียบร้อย real time footage นะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเปิดมาได้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะเซตมาแบบประหยัดแบตเตอรี่อยู่คือไม่สามารถเปิดมาดูได้นะ ให้เราไปตั้งค่ากันก่อนก็จะเป็น footage ของเรานั่นเองครับเป็นไง
โอ้ กล้องวายมาก
ใช่มัน
นี่คือแบบใกล้ใกล้มาก
ใก <laughs> ล้ขนาดนี้ยังเห็นถึงเราอะ
เห็นสองคน
มาลองดูภาษาไทยกันหน่อยดีกว่า ตัวเมื่อกี้เราใช้เป็นภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูง่ายๆ ก็มาที่ 3 จุดด้านบนนะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็การตั้งค่ากริ่งประตูนะอันแรก ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วมันกด real time footage ไม่ได้นะ มาที่อันนี้ footage แบบ real time นี่ตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่มาตรฐานก็คือมันจะไม่สามารถเปิดดูได้เพื่อประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ เราก็มาเลือกอันล่างตรงนี้มันก็จะแจ้งเตือนมาเลยว่ามันจะกินแบตนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เปิดค้างไปดู footage บ่อยๆเราเปิดเข้าไปดูแล้วก็กดออกโอเคอันนี้ไม่เป็นไร ระหว่างนี้กดเข้ามาดูเนี่ยการตั้งค่ากริ่งมันสามารถทำได้เยอะมากๆเลยนะนี่เซตริงโทน1 2 3ลองดูอันนี้เป็นริงโทน1 2 3ประมาณนี้เอาไว้1ดีกว่า แล้วก็ระดับเสียงตรงนี้ก็จะเป็นระดับเสียงของตัว doorbell นะ
อืม
เราก็สามารถมาปรับได้ การตอบกลับอัตโนมัติก็สามารถมาเปิดข้อความหรือว่าเพิ่มข้อความเองก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น please wait a moment หรือว่าจะเพิ่ม เอ้ย มาทำอะไรหน้าห้องอ่ะ ฮัลโหลเห็นนะ นี่ลองดู เอ้ย มาทำอะไรหน้าห้องอ่ะ ฮัลโหลเห็นนะ นี่เราก็เพิ่มเองได้เลย แล้วก็ใช้เสียงนี้เลย นี่ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มการตอบกลับเองนะครับผม หรือว่าจะมีอันล่างนี่แจ้งการถอดออกนะครับผมที่เราได้ทำการเปิดไว้ตอนแรกตะกี้เรา
อืม
reset เนาะโอเค แล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะมีตัว IR นะครับผมสามารถเปิดได้ ตรงนี้จะเป็นอัตโนมัติก็คือตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดนี้ไว้แล้วมันจะมองเป็นเห็นขาวดำโอเค
อืม
แล้วการตั้งค่ากริ่งในอาคารก็จะเป็นตัวน้อยแต่ว่าตัวน้อยเนี่ยมันจะต้องเสียบปลั๊กเอาไว้ ใช่ อ่ะเสียบปลั๊กไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวจะได้ตั้งค่าให้ดูเลย มันตั้งค่าง่ายมากๆ Type C ใช่ แต่เสียงดังนิดนึง <laughs> บอกไม่ทันสะดุ้งเลย โอเค เอาไว้ไกลๆหน่อยก็ได้ เสียงดังจริงๆ อันนี้ลองกดปุ่มไปทีนึง มันรู้จักกันยัง รู้จักกันแล้ว อันนี้คือมัน binding อัตโนมัตินะ ถ้าเกิดว่า อ่ะ นี
นี่ถ้าเกิดมีคนมากดกิ่งแล้วเรามีตั้งค่าเสียงไว้นะคะ
่ ใช่ มันก็เป็นข้อความอัตโนมัติ แต่เรามาปิดได้ เดี๋ยวเราขอปิดก่อนการตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้เนี่ยเราเปิดอยู่ลองกดอีกทีหนึ่งก็ได้ นี่
เอ้ยมาทำอะไรหน้าห้องอ่ะฮัลโหลเห็นนะ
ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ปิดไปเรียบร้อย อันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นแบบว่ากิ่งในอาคารถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ binding นะตอนแรกก็มากดตรงนี้อันล่างเชื่อมต่อกิ่ง มันก็ให้ทำการกดปุ่มค้างไว้3วิเสร็จแล้วกดปุ่มที่ตัว doorbell เสร็จแล้วก็จะได้ยินเสียงมันเชื่อมต่อกันเซตของเราเนี่ยเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วโอเค และนี่ก็เป็นการตั้งค่ากิ่งของประตูนะ มันก็จะมีการตั้งค่าของการเคลื่อนไหว
อืม
ตรงนี้จะเป็น motion tracking หรือว่าจะเป็น motion detect นะ หรือว่ามาตั้งเวลาให้มันเปิดปิดก็ได้
อืม
เอาแค่บันทึกตอนคืนอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค หรือว่าจะมาตั้งเนี่ยตรวจจับพิสัยใกล้ไกลปานกลางก็เลือกได้เลย มันจะบอกมาตั้งแต่กี่เมตรถึงกี่เมตร อันนี้ก็ไกลถึง3เมตรกว่าๆเลย
อืม
แล้วก็ตรงนี้การบันทึกล่าช้าแบบว่าตรวจจับการเคลื่อนไหวและรออีก5วิค่อยจับหรือว่า ของเราเนี่ยตั้งเป็น0วิเลยก็คือเจอการเคลื่อนไหวจับไปเลยตอนนั้น อันรองล่างสุดนะครับผมช่วงเวลาการบันทึกเนี่ยอันนี้มันจะเป็นระยะระหว่างนะครับผมคือแบบว่าตัวจับไปแล้ว motion detect แล้วก็บันทึกไปแล้ว10วิจะให้มันรออีกกี่วิถึงจะบันทึกครั้งต่อไปแล้วก็เอาเป็นสัก0วิเลยให้มันบันทึกต่อเนื่องกันไปเลย
อืม
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หายไปจากหน้ากล้องเราเนี่ยก็บันทึกยาวๆกันไป แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะบอกมาเลยนะครับผมว่าเจอทีนึงเนี่ยให้บันทึกกี่วิก็สุดไปเลย 30 วิแต่เขาจะบอกมานะครับผมว่าตัวเนี้ยมันจะกินแบตนิดนึง เราเน้น footage ต้องมีนะครับผม
อืม
แล้วก็อันที่ 3 นะครับผมก็จะเป็นการแจ้งเตือนข้อความนะ แบบที่เนี่ย ชึบมันก็จะแจ้งเตือนมาในมือถือนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะให้มันรบกวนมือถือก็ปิดไปได้ แล้วก็กดปิดไปแล้วการแจ้งเตือนข้อความการเคลื่อนไหวก็กดปิด
อืม
โอเค แล้วการจัดเก็บข้อมูลตรงนี้นี่มาเต็มไปหมดเลย ข้อมูลแบบ cloud นะครับผม แล้วก็ในเครื่อง อันนี้ในเครื่องคือเราสามารถกดบันทึกเองได้ พวกข้อมูลแบบ cloud เนี่ยเราก็กดเข้ามาดูใช่ไหมเราสามารถแชร์ส่งไลน์ส่ง message หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือว่าจะกดดาวน์โหลดก็ได้นี่ก็กำลังดาวน์โหลดนะครับผม เดี๋ยวกดฟังกันหน่อย
ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้กดเข้ามาดูเนี่ยการตั้งค่ากิ่งมันสามารถ
โอ้โห เสียงชัดเจนใช่
เสียงชัด
ไม่อู้อี้เลยนะครับผม
เหมือนกล้องวิดีโอแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยง่ายๆเลย เอ้ยคมด้วย
อืม เออดูในนี้ชัด
เราก็มาเลือก
ใช่ชัด
ชัด
อันล่าง
เลยอ่ะ
ขึ้นไปอีก
มันก็จะแจ้งเตือนมาเลยว่า
สุดยอด โอเค แล้วนี่ก็เป็น 4 หมวดหมู่ที่มันสามารถตั้งค่าได้นะครับผมส่วนอันล่างเนี่ยก็จะเป็นที่มันสามารถทำได้กับทุกอุปกรณ์เสี่ยวมี่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการแชร์อุปกรณ์เนี่ยให้คนอื่นดูก็สามารถแชร์ไปให้เขามาเปิดดู footage หรือว่ามาใช้งานได้ปกติเหมือนเราใช้งานเลย ระบบอัตโนมัติ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันอัตโนมัติที่มันสามารถทำได้นะ กดเข้าไปตัวอุปกรณ์ก่อนนี่ กิ่งประตูกำลังถูกถอดออก อ้าว ใครกำลังจะมาถอด หรือว่ามีคนกดกิ่งแบตเตอรี่ใกล้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถให้มันแจ้งเตือนมาในมือถือ หรือว่าจะให้อุปกรณ์อื่นเนี่ยมันดังขึ้นมาก็ได้ อย่างเช่นเรามี alarm เนี่ยมีคนกดกิ่งก็ให้ตัวอื่นมันดังเหมือนกันเนาะโอเค แล้วก็ที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือการตั้งค่าเพิ่มเติมอันรองสุดท้ายเนี่ยแล้วก็จะมีตรงนี้การตั้งค่าเครือข่ายนะครับผมเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่าความแรงของสัญญาณเราไปติดหน้าประตูแล้วเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าบางทีเนี่ยมันไม่ถึงหรือว่ามันมีอะไรรบกวน หรือว่ามันห่างจาก Wi-Fi แล้วก็ใช้ตัว Wi-Fi Extender แบบเนี้ยไปช่วยได้นะครับผมอันนี้คือถือว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถใช้งานได้ปกติ
เห็นเสียงมันดังๆอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะกลัวมันจะดังตลอดไปทำให้เรารำคาญหรือเปล่าแต่จริงๆเขามีโหมด
ครับผม
Do Not Disturb นะคะ ก็คือห้ามรบกวน
ใช่
เหมือนเวลามือถือเราแล้วก็ปิดโนติปิดอะไรได้ใช่ปะอันเนี้ยเขาก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่โอเคมาติดกันหน่อยดีกว่า ก็คือด้านหลังเนี่ยตัวเมาส์มันจะมีตัวกาว 3M อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้กับบ้านที่เราจะติดนะ เดี๋ยวเราติดตัวสติกเกอร์กาว 3M แทนไปก่อน
แต่อันนี้นะคะเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ส่งชาวบ้านไปอยู่ที่หน้าประตูแล้วนะคะเราก็จะมาดู footage กันนี่มีคนเดินเข้ามา นี่เสียงมาแล้วอันนี้คือน้องลำโพงของเรานะคะโทรกลับไปพอเข้ามาโทรแล้วนะคะเขาก็จะมีโหมดให้3แบบเลยเป็นโหมดแบบว่าเสียงดั้งเดิมเสียงตัวตลกแล้วก็เสียงชายวัยกลางคนก็คือถ้าเกิดแบบเราเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากใช้เสียงของเราเราก็กดเสียงคนอื่นได้
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีมีของมาส่งครับผม
สวัสดี
เฮ้ย คุณผู้ชาย ให้วางไว้หน้าบ้านเลยไหมครับ
วางไว้ได้เลย
โอ้ดูเสียงแก่ๆนะครับผม
วางไว้ได้เลยอยู่กันหลายคนลูกยังไม่ว่าง
โอเคครับผมได้เดี๋ยววางไว้หน้าห้องแล้วกัน
โจรน่ากลัวมากค่ะทุกคน
โอเคขอบคุณครับ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวลองเสียงแบบ ตัวตลก
เฮ้ย เลี้ยงตัวตลกในห้องด้วยเหรอครับเนี่ย
แต่ก็ดีเขาก็จะไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครในบ้านจริงๆนะคะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราขอวางสายก่อน
โอเคครับผม
อันนี้เรากดถ่ายรูปเขาไว้ได้ด้วยนะคะทุกคนนี่ เก็บไว้เป็นหลักฐาน วางสายไปแล้วแล้วถ้าทุกคนเห็นที่หน้าจอเนี่ยมันจะมีการตอบกลับด้วยเสียงอันนี้คือเสียงที่เราบันทึกไว้นะคะที่บอกว่าอะไรนะ
เอ้ยมาทำอะไรหน้าห้องอ่ะฮัลโหลเห็นนะโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้นะบางทีเนี่ยเห็นว่าข้างในห้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมโจรไม่กลัวบุกเข้ามาเลยอะไรอย่างนี้เราก็สามารถมาเปลี่ยนได้แล้วเห็นเราเป็นไงบ้าง เห็นเต็มตัวเนาะ
โอเคเห็นชัดมากเห็นตั้งแต่เดินอยู่ตรงนู้นอะ
เอา <laughs> เห็นตั้งแต่เราเตรียมตัวแล้วเหรอ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้เราสามารถมากดบันทึกเองได้นะนี่ก็ถ่ายรูปเธอกดไปแล้วใช่ไหม
อืม
ลองกดบันทึกตรงนี้ชุบมันจะไม่ได้ไปอยู่ใน footage ที่มันรวมกองกันไว้ใน Cloud Storage นะครับผมตรงนี้มันจะเข้าเครื่องเราอัตโนมัติเลยตรงนี้นะครับผมเราก็ไปที่ Gallery นี่ก็จะเป็น footage ที่เราเพิ่งบันทึกตรงนี้เลยไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปดึงแยกเลยนะตรงนี้ก็ง่ายมากๆเลยก็ motion sensor ใช่ไหมตัว doorbell ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะมาแจ้งเตือนแล้วก็มีบอกมาเลยนะผมมีคนอยู่หน้าประตูนี่กดเข้ามาดูได้หรือว่าจะโหลด footage ไปก็ได้ลองดูกันหน่อยเฮ้ยมันคมชัดมากเลยอ่ะ
ชัด
ชัดจัดๆเลยและนี่จะเป็นตัว Xiaomi Doorbell เวอร์ชัน3 นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ได้มาทดสอบแล้วก็ลองใช้ก่อนวันจะเปิดตัวก็เลยอาจจะยังไม่รู้ราคานั่นเองเนาะจะมาดูจุดสังเกตกันบ้างดีกว่าไม่เชิงจุดสังเกตดีกว่าเอาเป็นสิ่งที่มันไม่ได้มีมาในตัวนี้กิ่งภายในอาคารเนี่ยมันจะต้องเสียบสายเอาไว้ตลอดนะมันถึงจะดังหรือว่าใช้งานได้ดีอีกแบบนึงคือไม่ต้องคอยมาชาร์จแบตแล้วก็ตัวกิ่งเนี่ยคือมันดีมากเลยนะมี
อืม
Cloud Storage 3 วันแล้วก็บันทึกได้นาน0 วิในการแต่ละบันทึกอะแต่ว่าจะไม่สามารถใส่ Memory Card ได้ใช่ไหมโอเคเราอาจจะดูแบบว่าตลอด 24 ชั่วโมงดูยาวๆลากยาวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้นะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับพวกกล้องไร้สายก็จะบันทึกแค่ตอนมี motion เท่านั้นแหละโอเคและนี่ก็เป็น Xiaomi Smart Doorbell เวอร์ชัน3 ตัวใหม่ล่าสุดเลยรอบนี้เปิดตัวอุปกรณ์มาเพียบเลยนะผมใครยังไม่ดูตัว Smart Watch นี่ 7 Pro ก็รอติดตามได้เลยยังไม่ได้ทำ
อ้าว ชี้อะไรวะเนี่ย
โอเค ชี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย